ครับ ความคิดของชีวิตเจ้าสวนลำไยนะครับ ก็มีขั้นตอนที่ลุ้นอยู่หลายรอบนะครับ ลุ้นรอบที่หนึ่งนะครับ ลุ้นออกจ่อ ลุ้นรอบที่สองนะครับ จะติดหน่วยก็ จะติดหน่วยดกก็นะครับ พอออกจ่อมาแล้ว ก็ต้อง ลุ้นต่อนะครับ พอลุ้นติดหน่วยเรียบร้อยแล้วครับ พอมาถึงเมษานะครับ พอก็มาลุ้นเรื่อง ภัยธรรมชาตินะครับ คือลูกเห็บจะโดนก่อ ฝนพายุ จะเข้าก่อนะครับถ้าพายุโดนพายุรุนแรงก็ สิ้นหวังเหมือนกันนะครับถ้าว่า บ่มีปัญหาอย่างก็ ก็ถือว่าผ่านนะครับช่วงนี้ยังบ่ผ่านเตี้ยนะครับ ผ่านไปเป็นลุ้นเป็นลุ้นผ่านไปทีละอย่างทีละแนวนะครับ วันนี้เรื่อง ติด ผลลุ้นผ่านแล้วนะครับ ต่อไปก็จะต้องลุ้นเรื่อง ภัยธรรมชาตินะครับ ครับ หน่วยกระดกพอสมควรนะครับ